สวัสดีครับเอมมี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปไหนครับ
ไปดองกี้ค่ะ
เฮ
ใหญ่โตมาก้เลย
เฮ้ตอนนี้อยู่ที่ชินจูกุ
ชินจูกุใช่แล้ว
ดองกี้นี่คือคาบากุจิคาบากุจิโกะไม่ใช่คาบุกิโจ
ใช่นี่เป็นย่านแบบว่าเที่ยวกลางคืนของที่ชินจูกุ
ใช่แล้วครับ
แต่มันยังไม่กลางคืนเพราะเรามาตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่า
ใช่แล้วแต่เราพามาไม่ได้มาเที่ยวกลางคืน
เราจะมาหาข้าวกิน
ใช่มันอยู่ในซอยนี้แหละตรงไปตรงไปตรงแหลกเลยนะฮะ
ที่มีโรงแรมกอซิลล่า
ใช่แล้วซอยนี้แหละครับร้านนี้มีชื่อว่า gyukatsu motomura นั่นเองนะฮะ มีหลายสาขาชิบูย่าก็มีแต่ร้านนี้ชื่อดังครับ ประมาณนั้นตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวอยู่ซ้ายมือนะฮะ
ซ้ายมือเหรอ
ใช่ตรงไปเรื่อยๆก่อน โอเคฮะถึงแล้วตึกนี้เลย ดูจากป้ายนี่นี่นี่
อ๋อข้างใต้ดิน
นี่ โมโตมุระโมโตมุระ
อันนี้
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เป็นเซตนะฮะ
ฮะ
ตายกินกันอ้วกแตก
ดูราคาฮะคือมีแต่เนื้อนะฮะร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยเหาะร้านนี้มีน้องๆแนะนำมา เดี๋ยวให้ดูรอบๆว่ามันอยู่ตึกตรงนี้นะฮะอันนี้ก็อดซิลล่านะฮะ ก็อดซิลล่าอยู่ข้างบนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอิซากายะนะฮะเปิด24 ชั่วโมง เนี่ยเดินเข้ามาทางนี้นะครับ
ข้างหน้าจะเป็นร้านกาแฟชื่อว่าวีโต้
แล้วตึกนี้เลยนะฮะ
อยากกินกาแฟเลยทีเดียว
ใช่แล้วร้านนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะฮะบอกชื่ออีกที gyukatsu motomura นะฮะ เดี๋ยวลงไปใต้ดินกันดูซิว่ามีอะไรรอเราอยู่นะฮะ
ตริงถึงแล้วหน้าร้านแล้ว
โอ้ยไม่มีคิวเลยวันนี้
เมื่อกี้มีตอนที่เรามาเริ่มต่อก็มีประมาณ3โต๊ะก่อนหน้าเรา
โอเค เดี๋ยวไปดูเมนูคิวคัตสึของที่นี่กัน
เมนูเยอะมาก
มีอยู่อย่างเดียวไม่ต้องเลือกเลย
แค่ขนาดเฉยๆ
ก็มีขนาดแตกต่างกันนะฮะ
130 กรัม อันนี้มันคืออะไรอะโนแยม
แยม ไม่มีแยมมีแยมแล้ว260นี่มี200ด้วย
โนแยมแยมอันนี้มันคืออันนี้นี่ คือเขาบอกว่ามันคืออะไรอะ potato
แยมที่ทำมาจากมันฝรั่ง
ก็เลยเอ็มก็เอ๊ะมันแยมแยมนี่คืออะไร
นี่ดีมากเลยเขามีภาษาเกาหลีให้ด้วย
แล้วดียังไงอ่านไม่ออกอยู่ดี
ทำไมไม่มีภาษาอังกฤษวะ <laughs> ไอ้ตรงแยมเนี่ย
อะไรดี แสดงว่าคนเกาหลีมากินเยอะ
โอเคมีเมนูอย่างเดียวไม่ต้องเลือกมาก
แต่จริงๆเป็นร้านของเกาหลีจริงๆเป็นร้านของเกาหลี
เฮ้ยไม่ใช่ของญี่ปุ่น
เป็นภาษาเกาหลีวะ
เดี๋ยวเราไปกินข้างในนี่โต๊ะเรานะ นี่ที่เจอยู่เนี่ย
เป็นเคาน์เตอร์
ให้
นั่งคนเดียว
มาแล้วมาแล้ว
เย้ได้กินแล้วอันนี้ก็มีวิธีการกินเขาก็บอกว่าเป็นเนื้อใช่ป่ะเนื้อที่เป็นเอาไปทอดแต่ว่าข้างในอ่ะมันก็ยังไม่ได้สุกซะทีเดียวดูดิ
ฮะ แดงแป๊บ
ทีเนี้ยข้างหน้าเราที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น เตาหิน ร้อนๆก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าคิดว่ามันสดเกินเอ้ยเขาเรียกอะไรมันดิบเกินไปก็เอาไปแบบจี่กับอันนี้
ดิบดิบ อ่ะลองดิลองสิ ว้าว
แบบว่าให้มันยังไงอะไม่ต้องแบบ
แต่ข้างในมันสุกหน่อย
เออไม่ต้องดิบมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบไม่ค่อยโอเคกับการกินดิบนี่เห็นปะ อย่างนี้ เนี่ยก็โอเคก็กิน
เป็นไงดูสิดูดิ
แต่ข้างในอาจจะยังแบบดิบนิดนึงนะเพราะว่าอันเมื่อกี้วางแป๊บเดียวเขาบอกว่าวิธีการกินเนี่ยก็มีแบบ
อ๋อมันจะ
กินกับวาซาบิ
อืม
ซึ่งเอาวาซาบิเนี่ยใส่ไปในน้ำจิ้มได้น้ำจิ้มจะมีอยู่2อันคือน้ำจิ้มมิโซะกับน้ำจิ้มอันนี้น่าจะเป็นพวกโชยุ
อืม สุโกย
อืม
อืม
นั่นแหละแล้วก็
อันนี้มิโซะ
มิโซะใช่
อันนี้โชยุ
อ่าฮะก็คือเขาบอกว่าเอาวาซาบิ จิ้ม ลงไปผสมก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้แล้วก็อันนี้คือ2แบบอีกแบบหนึ่งคือใช้เกลือ
อืม อืม เกลืออยู่ไหน เกลือชมพู
ก็คือ เหมือนอารมณ์คล้ายๆสเต็กอย่างงี้ป่ะ
เกลือชมพู
เออเกลืออะไรไม่รู้อ่ะก็คือโรยกินกับเกลือเค็มๆเฉยๆไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็ได้
โอเค
แล้วก็อันข้างหน้านี้คือ น้ำซอสใส่
อืม
สลัด
อืม
ส่วนข้าวเนี่ยก็อันนี้ ก็คือจิ้มกับอะไรนะที่เขาบอกว่าเป็นแบบ
อ๋อ
ไอ potato อ่ะหนืดๆอ่ะ
potato sauce yeah
เออ potato sauce เขาบอกว่ากินกับข้าว
อ้าวกินกับข้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าเอ็มว่าก็จิ้มเนื้อนั่นแหละแต่เขาพูดเหมือนกับว่าให้กินด้วยกันอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
เนื้อมันเย็น มันเย็นเย็น
เย็น เจี๊ยบเลย เย็นดี
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
น้องโอค่ะมาจากประเทศไทยเลยนะคะ ก็จะให้มาลองชิมด้วยกันครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า ไม่เคยกินเหมือนกัน
เอ็มก็ไม่เคยกินใช่
เดี๋ยวกินเสร็จก่อนค่อยถามคอมเมนต์
โอเคแล้วก็กินเลย
กินไปโซย
<laughs> กินเลยนะคะ
มันดิบจริงๆอ่ะ
เออแล้วก็ข้าวเติมได้
yeah โอ้ว้าว ตื่นเต้นจังเลย
ทำไมปิ๊กกลับไปกลับมาเนี่ย
<laughs> มันจะได้สุกทั่วถึงกันไง พอละลองดูกินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ จิ้มกับโชยุแล้วกันนี่นะฮะ Oh yeah come on อืม โอ้โห
โหนี่คืออะไร
นุ่มมากอ่ะ อืม โคตรอร่อยอ่ะ
โคตรอร่อย
สั่งหมูมันน้อยไปหน่อยว่ะสั่งเพิ่มได้ไหม
สั่งเพิ่มดิสั่งเพิ่ม
เออ อร่อยสุดยอดเลย
แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้วเขาบอกให้จ่ายตังค์เลย
อืม อืม
<laughs> ยังไม่ได้กินเลยนะบอกให้จ่ายตังค์แล้ว
คือก่อนเข้าร้านสั่งเมนูก่อนเลยเข้าร้านปั๊บจ่ายตังค์ก่อนเลยจ่ายตังค์เสร็จค่อยแดก
<laughs>
<laughs> ไม่รู้สั่งเพิ่มได้เปล่าวะเนี่ย
ได้ได้เขากลัวเราชิ่ง
โอ้ โหสุดยอดเลยอันนี้สลัดอืม
อร่อยมาก
อร่อยมากชอบมาก
ยำเอาฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ เป็นไงบ้างคะกินเงียบเลย
สุดยอดมากครับ
มาจากไทย
อร่อยมาก
อือหือ
อะไรอร่อยกัญชา
นะ
น้ำซุป
น้ำซุปอร่อยมาก
เอาน้ำซุปอะไร โอเค กินหมดแล้วนะคะ นี่คนข้างๆเขาสั่งเพิ่มแต่เราไม่ไหวแล้วไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องโอ้ดีกว่าค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะกินหมดจานแล้ว
เดี๋ยว ปิ้งไม่สุกเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับสุดยอด
สุดยอด นี่นะฮะ เนื้ออย่างนี้เลย
ฟินมาก
ฟินมาก นุ่มมาก เนื้อมันแบบมันดี
อืม
มันมีดี
ดีต่อใจ
นี่คอมเมนต์มาแล้วนะคะก็
อืม
ถ้าเกิดใครอยากมาลองทานก็มาได้เลย อยู่ชินจูกุก็มี ชิบูย่าก็มี
อืม
โอ้ยหลายสาขา
ใช่แล้วเดี๋ยวปีหน้าจะเปิดที่กรุงเทพแล้วนะครับ
ใช่ไหม นี่ <laughs> ใคร
ก็ติดตามไปที่ Facebook นะฮะ แล้วก็ YouTube นะฮะ เดี๋ยวติดต่อกัน
อร่อย confirm อิ่มจนจะอ้วกแล้ว
Yeah
<laughs> กินเยอะๆก็เลี่ยนเหมือนกันนะเนี่ย
เวอร์จริง เวอร์จริง
แสดงว่าต้องกินพอประมาณค่ะ ไม่ต้องกินเยอะมาก
ครับผม
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมกด subscribe ด้วยนะ
มีเสียงเอฟเฟกต์มีเสียงเอฟเฟกต์ไม่เป็นไรแล้วใส่เอฟเฟกต์
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ข้างล่างเลยปุ่มสีแดงนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มันแบบเด็ดมาก เด็ดสะระตี่มาก จะบอกให้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บาย
บาย